สนับสนุนรายการโดย สนามเทพนครมอเตอร์สปอร์ต เรดทักแมกกาซีน โปรสปีดไทยแลนด์ เต็นท์รถ All in One อี ซี ยู Shop Thailand ผลิตภัณฑ์แมกนาโน มอนซ่าไทยแลนด์ ซุปเปอร์เจดโชคอัพซิ่ง แสบ ออโตแม็ก เจี๊ยบ เอ็กบาร์ซิ่ง มหาชัย อัลฟาเทคไทยแลนด์ ผลิตภัณฑ์น้ำมันไว้ โชคอัพแอทแทคฟอร์ส เอ็มธนูทอง ผลิตภัณฑ์ แอล เอ ที Racing Oil ดี Fast Mega Force ผลิตภัณฑ์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ แบงค์โบ๊ท Racing ท่อสูตรมอเจริญบ้านแพ้ว มิกกี้ ทอมสัน ยางคุณภาพที่นักแข่งเลือกใช้ สารเคลือบเครื่องยนต์โพเทคพัท กล่องหลัก บี ซี เค เร็ว แรง และแม่นยำ เอ็ม เอส อาร์ ช่วงล่างซิ่ง ไทเทเนียม น้ำมันเครื่องสปีดออยล์น้ำมันเครื่องคุณภาพที่นักแข่งเลือกใช้ มงคลคาร์ด สักเทอร์โบซิ่ง อากนะผู้จัดจำหน่ายชิ้นงานเคปล่า ชุดนักแข่งซิมสัน เลเรซซิ่งช็อปไทยแลนด์ นวัตกรรมแห่งสารหล่อลื่นระดับโลก โอเมก้าออยล์ เจ็ก บี เค คาร์ด สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้จะมาทำความรู้จักอีกหนึ่งอู่นะฮะอีกหนึ่งช่างนะฮะที่มีฝีมือนะฮะย่านสุพรรณบุรีเราเลยนะฮะเราบอกไว้ดังนี้นะครับเป็นใครเป็นนั้นนะเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักนะฮะคนนี้นะฮะไม่ธรรมดานะฮะฝีไม้ลายมือนะฮะในวงการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเรานะฮะโลดแล่นมาก็พอสมควรนะฮะเดี๋ยวยังไงไปดูกันไปเดี๋ยวผมพาไปดู ครับเพื่อนๆครับก็นี่ครับตอนนี้นะฮะเราได้มานั่งนะฮะอยู่เคียงข้างนะฮะกับนี่ครับสุดยอดนะฮะแห่งรถกระบะดีเซลเลยนะฮะย่านสุพรรณบุรีนะฮะเป็นใครไปนั้นเดี๋ยวไปดูนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะ
สวัสดีครับบอลบุ๊กสุพรรณครับผม
นี่ครับ แนะนำตัวครับ แนะนำตัวอีกที
สวัสดีครับผมอู่บอลบุ๊กสุพรรณครับผม
นี่ครับบอลบุ๊กสุพรรณบุรีนะฮะบอกไว้ดังนี้นะฮะมีชื่อเสียงมาพอสมควรเลยนะคนนี้ครับได้ข่าวว่าตอนนี้เห็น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 น้องๆในสตรีมมิ่งเนี่ยถามมากันหลายคนว่าให้มาถ่ายทำบอลแอนด์บุ๊กหน่อยนะฮะก็วันนี้เราก็พามาถ่ายแล้วนะฮะว่านี่ครับตัวจริงเสียงจริงบอลแอนด์บุ๊กนะฮะจะถามไว้ดังนี้เลยว่าได้ข่าวว่าตอนเนี้ยมีรถหลายๆคันในอู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
มีรุ่นไหนบ้าง
โดยมากก็จะเป็น ปากสี่สี่แต่
ปากซีซี
ครับแต่เริ่มจะเริ่มทำไป เอฟ ห้า Pro อีกครับ
อ๋อปากซีซีวิ่งไปนาไว้เท่าไหร่ที่ดีสุดเลย
ครับ นี่คือสิบจุดหกครับ
อะไรนะ
สิบจุดหกครับ
สิบจุดหกพี่น้องผมบอกไว้ดังนี้เลยนะไม่ธรรมดานะสิบจุดหกนะ
ครับ
เป็นรถทางใครเอ่ย
เสียต้าด่านช้างครับ
เสียต้าด่านช้างนะฮะผมบอกไว้ดังนี้เลยอุ้ยแล้วเห็นคันข้างหลังเนี่ย
คันข้างหลังนี่ของสวอยุธยาสุพรรณ
สว
สวอยุธยาครับ
ยุทธยา ยุทธยาเป็น all new
ครับ ออนิวปากสี่สี่ครับ
เป็น all new ปาสี่สี่หลังคันนี้เป็นหลังถนน
ครับ คันนี้เป็นหลังถนนครับ
อ๋อหลังถนนเอ้ยวันที่ยี่สิบเก้าผมมีหลังถนนด้วยนะยางบาง
ได้ครับวิ่งได้
โอ้ ต้องมาเจอแล้วล่ะต้องได้เห็นแล้วล่ะว่าบอลบุ๊กนะฮะจะทำคันนี้นะฮะตอกเวลาไว้ที่เท่าไหร่นะฮะแล้วเห็นตอนนี้ได้ข่าวว่าทำอู่ใหม่ด้วย
ครับ ครับ ทำอู่ใหม่ครับ
อือฮึ
ตอนนี้ก็ครบครันยิ่งกว่าเดิมครับ
อ๋อก็คือ
ที่จอดรถ
อำนวยความสะดวกไม่ว่าที่จอดรถเอ่ยหอยเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวก
ครับ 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 ครบครับครบครันเลย
ใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
ใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
แล้วถามอย่างหนึ่งเพื่อนๆน่ะที่จะมาทำรถอย่างเงี้ยคืออู่อะเลยจากที่เดิมไปไกลไหม
ครับ เลยจากที่เดิมไปประมาณสิบกิโลครับ
สิบกิโลเลยจากหัวโค้งไปสิบกิโล
ตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวเพื่อนๆนะครับผมบอกไว้ดังนี้นะผมเคยไปมาแล้วนะฮะหนึ่งครั้งนะฮะนี่ครับสุดยอดจริงๆครับอู่นี้ครับบอลแอนด์บุ๊กสุพรรณบุรีนะฮะอู่เดิมนะฮะจะตั้งอยู่ช่วงประมาณโค้งเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ทางเข้าเขาเรียกว่าอะไรทางเข้า
ทางเข้า อ่า แยกไปป่าโมก
แยกไปป่าโมก
ครับ
แล้วก็ตรงขึ้นไปเลยสิบกิโล
แล้วก็ตรงขึ้นไปสิบกิโลแล้วก็เลี้ยวขวาเจออู่เลยครับ
อ่ะฮะ เจออู่เลยอู่ใหญ่เลยตรงนั้นนะฮะนี่ครับอู่บอลบุ๊กนะวันนี้นะฮะเราได้มาสัมภาษณ์นะเจาะลึกนะฮะบอกไว้ดังนี้เลยนะฮะเพื่อนๆนะฮะที่ถามมากันหลายคนมากเลยว่าเออพี่ครับไปแถวย่านสุพรรณนี่ถ่ายอู่ชั้นนำให้
ครับ
ได้รู้จักหน่อยนี่ฮะบอลแอนด์บุ๊กผมบอกไว้ดังนี้เลยแล้ววันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูการซ้อมรถนะฮะของอู่บอลบุ๊กวันนี้เอามาคันเดียวเนาะ
ครับผมวันนี้เอามาคันเดียวเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน
เพราะว่ารถยังไม่ เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน
เตรียมไว้ก่อนครับ
วันที่ยี่สิบเก้ารู้แล้วใช่ไหม
พร้อมแน่นอน
พร้อมแน่นอนฮะบอลแอนด์
ครับ ปากสี่สี่นี่เตรียมรถกันให้พร้อมเลยนะครับ ผมมีทีเด็ด <laughs> ครับ
โอ้โห เป็นไงนี่ ผมบอกไว้ดังนี้เลยหนาวหนาวร้อนๆกันเลยนะครับรถจากกรุงเทพนะฮะนี่ครับเสือร้ายเมืองสุพรรณได้ข่าวว่าอย่างนี้เลยนี่ครับสุดยอดอย่างนี้ครับกับอู่บอลบุ๊กนะฮะผมบอกไว้ดังนี้เบอร์โทรติดต่อหน่อย
ครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับผม
สองเก้าเจ็ด สี่ห้าห้าศูนย์
เดี๋ยวเราจะลงไว้สคริปต์ด้านล่างนะฮะเบอร์บอลแอนด์บุ๊กนะฮะหรืออู่บอลบุ๊กเรานี่เองนะฮะวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะบอลแอนด์บุ๊กมากๆเลยครับที่สละเวลานะฮะมานั่งคุยนะทำให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้จักกันนะฮะกับอู่บอลบุ๊กนะฮะสุพรรณบุรีนะฮะฝากถึงอะไรเพื่อนๆหน่อยไหม
ครับ ฝากถึงติดตามผลงานหลาย ๆ รุ่นนะครับที่จะเริ่มทำก็มี
ครับ
เอฟ ห้า โฟร์ แล้วก็อาจจะมีโบใหญ่เกียร์บ้านอีกคันครับ
ครับโอ้
เริ่มมา
โบใหญ่เกียร์บ้านนะฮะบอกไว้ดังนี้เลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหนะฮะกำลังเริ่มทำนะฮะเดี๋ยวยังไงเราจะไปเจาะลึกที่อู่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะว่าความเป็นมานะก่อนที่จะสร้างโบใหญ่เกียร์บ้านนะฮะเป็นยังไงตอนนี้เขามีโบใหญ่เกียร์ซิ่งด้วยนี่
ครับ ก็
ในอนาคตยังไง
อนาคตก็อาจจะกระเถิบเป็นเกียร์ซิ่งก็ได้
อ๋อน่าจะก้าวกระโดดไปเป็นเกียร์ซิ่งนะฮะเปลี่ยน
ไปทีละขั้นดีกว่า
อ่าไปทีละขั้นลองวิ่งทีละขั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ผมบอกไว้ดังนี้นะเพื่อนๆนะฮะถ้าอยากจะทำรถยังไงก็เชิญได้นะโซนสุพรรณบุรี
ได้ครับ
เนาะเป็นอู่ชั้นนำนะฮะผมบอกไว้ดังนี้เลยนะฮะที่ว่าผมเคยผมเคยไปถ่ายเพื่อนๆได้ดูแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะฮะก็มีลูกค้านะ
ครับ
กระแสตอบรับดีมากเลยนะฮะใครอยากทำรถยังไงก็โทรไปปรึกษาเนาะเบอร์โทรเราลงไว้ให้ด้านล่างแล้ว
ได้ครับ ไม่ทำไม่เป็นไรปรึกษาได้
อ่าปรึกษาได้โทรไปตีห้าตีหกอะไรหกโมงเย็น <laughs> พูดเล่นนะฮะ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวยังไงนะ ไปติดตามสคริปต์นะฮะของอู่บอลบุ๊กนะในสนามนะฮะที่สุพรรณบุรีตรงนี้นะฮะผมบอกไว้ทางนี้นะสนามใหม่เลยตรงนี้เนาะสนามใหม่ครับผมสร้างขึ้นมานี่ครับ
สนามใหม่เลย
สุดยอดจริงๆครับกว้างกว้างมากนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงไปติดตามสคริปต์นะครับ สวัสดีครับ
Me love when you turn up the club, make it jump and sweat. Just get up on the speaker while dog jump in the crowd. Make it jump and sweat. Straight positive vibes every time, so turn it up loud. Make it jump and sweat. So girl, come wine pon me, come wine pon me, come wine pon me, let's turn up. So girl, come wine pon me, come wine pon me, come wine pon me, let's turn up. So girl, come wine pon, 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 wine pon. Make it jump and sweat. Turn up.